สวัสดีค่ะ มาพบกับ Goodfood Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาทำครองแครงกรอบรสลาบค่ะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ ส่วนประกอบมีแค่ไม่กี่อย่างนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ ไข่ไก่ น้ำปูนใส เนย เกลือ แล้วก็หัวกะทินะคะ อันดับแรกให้เพื่อนๆนำแป้งสาลีอเนกประสงค์มาร่อนในตะแกรงดังภาพเลยนะคะ ร่อนแป้งเสร็จเรียบร้อย เราจะตอกไข่ไก่ใส่3ฟองนะคะ ไข่ไก่เราจะใช้เบอร์1หรือเบอร์2ก็ได้นะคะ จากนั้นล้างมือให้สะอาด หรือเพื่อนๆมีถุงมือยาง สามารถสวมถุงมือได้นะคะ ในคลิปเราล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นก็ขยำแป้งกับไข่ให้เข้ากัน ตามด้วยเนย และน้ำปูนใสเกลือก่อนนะคะ ค่อยใส่หัวกะทิตามใส่ทีหลังค่ะ แป้งจะออกหนืดๆติดมือหน่อยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ นวดไปก่อน จากนั้นให้เทหัวกะทิใส่ อย่าเพิ่งเทหมดครั้งเดียวนะคะ ให้เทใส่ทีละครึ่ง ดูความเหมาะสมของแป้งก่อนด้วยนะคะ จากนั้นก็ขยำจนกว่าแป้งจะเข้ากันดีค่ะ ถ้าแป้งยังหนืดอยู่ก็ให้เติมหัวกะทิลงไปจนกว่าแป้งจะพอดีนะคะ ไม่ให้เหลวและไม่ให้หนืดจนเกินไปค่ะ จากนั้นก็นวดแป้งต่อเป็นเวลา 15 นาที แล้วให้พักแป้งครึ่งชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงนะคะ ถึงจะนำไปปั้นเป็นตัวครองแครงค่ะ ใช้พลาสติกใส่คลุมไว้นะคะ ครบเวลาแล้วเราจะมาปั้นตัวครองแครงกันนะคะ เราจะใช้แป้งมันนะคะโรยในถาดสำหรับวางตัวครองแครงด้วยนะคะ เพื่อนๆกันแป้งติดค่ะ จากนั้นก็ให้นำแป้งที่เราแบ่งไว้มาตัดเป็นท่อนๆ เพื่อให้ง่ายในการตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ตามคลิปเลยค่ะ เราจะใช้วิธีการกะประมาณเอานะคะในการหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ตัวไม้ปั้นขนมครองแครงเพื่อนๆหาซื้อได้ตามร้านขายเบเกอรี่ทั่วไป หรือถ้าหาไม่ได้จริงๆ ให้เพื่อนๆไปที่ร้านค้าร้าน 20 บาท ซื้อหวีที่ยังไม่เคยใช้งานมาใช้แทนก็ได้ค่ะ ระหว่างที่ปั้นตัวขนมเพื่อนๆก็หมั่นโรยแป้งมันด้วยนะคะ กันแป้งติดค่ะ ค่ะ ปั้นเสร็จแล้วเราจะไปทอดกันเลยค่ะ เราจะใช้น้ำมันปาล์มในการทอดนะคะ ตั้งน้ำมันในกระทะให้ร้อนทดสอบโดยการหย่อนลงไปตัว2ตัว ถ้าเดือดแบบนี้ก็ให้เพื่อนๆนำขนมลงไปทอดได้เลยค่ะ ให้เพื่อนๆใช้ไฟกลางในการทอด อย่าใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวข้างนอกจะไหม้ก่อนสุกค่ะ แรกๆให้เราค่อยๆคนก่อนนะคะ ช้อนจากข้างล่างขึ้นมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นเมื่อขนมเซ็ตตัวแล้วก็ให้เพื่อนๆหมั่นคนนะคะ กันขนมไหม้ด้านเดียวค่ะ คนไปแบบนี้จนกว่าขนมจะมีสีน้ำตาลสวยงามนะคะ ค่ะในคลิปเราก็ใช้เวลาประมาณ 20-30 นาทีนะคะในการทอด ก่อนจะตักขึ้นมาเพื่อนๆเร่งไฟแรงนับ 1-10 วินาทีในใจ จากนั้นค่อยตักขนมขึ้นมาใส่ตะแกรงใส่กระดาษซับมันนะคะ เราจะใช้ผงรสลาบนะคะ วันนี้หาซื้อได้ตามร้านค้าสะดวกซื้อทั่วไปเลยนะคะ ให้เพื่อนๆนำครองแครงกรอบมาคลุกกับผงรสลาบตอนร้อนๆเลยนะคะ ตัวครองแครงกับผงจะได้จับตัวกันดีค่ะ คลุกให้เข้ากันก็เป็นอันเสร็จค่ะ ก็จะได้แล้วนะคะ ครองแครงกรอบรสลาบ หรือเพื่อนๆจะทำรสอื่นก็ได้นะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ สูตรนี้แป้งไม่แข็งจนเกินไปค่ะ พักไว้ข้ามคืนขนมยิ่งกรอบนอกนุ่มในค่ะเพื่อนๆ ค่ะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ขอเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ